ครูสลาคุณวุฒิแต่งเพลงใหม่ให้ไมค์ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล้า หลังจากห่างหายกันนาน สิบห้า ปี สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ครูสลาคุณวุฒิแต่งเพลงใหม่ให้กับไมค์ภิรมย์พร ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล้า หลังจากห่างหายกันมานานถึง สิบห้า ปีนั่นเองนะครับผม ซึ่งย้อนกลับไปเกือบ สามสิบ ปีที่ลูกวงการลูกทุ่งไทยให้การต้อนรับเพลงยาใจคนจนที่ขับร้องโดยไมค์ภิรมย์พร และแต่งโดยครูสลาคุณวุฒินั่นเอง นับเป็นเพลงปลุกกระแสลูกทุ่งอีสานเพลงแรกๆของเมืองไทยที่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเพลงเหนื่อยไหมคนดี และอีกหลายเพลงดังที่ไมค์ทำงานคู่กับครูสลาจนเพลงล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับเพลงรอสายใจสั่งมาที่หลายคนชื่นชอบนั่นเอง และล่าสุดคุณครูสลาคุณวุฒิก็ได้กลับมาร่วมงานกับไมค์ภิรมย์พรอีกครั้ง ในเพลงฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล้า ซึ่งส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งในวันอัดเสียงครูสลามาคุมการร้องด้วยตัวเอง ทำให้ภาพบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกครั้ง โดยเพลงฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล้า จะพูดถึงคู่ผัวเมียอยู่ด้วยกันมานาน ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกัน ล้มบ้างก็ลุกขึ้นมาสู้ ผิดพลาดก็มีการให้อภัย จนมาถึงวันที่ทำให้ความฝันเป็นจริง ฝ่ายชายก็เลยร้องเพลงนี้ออกมา น่าจะตรงกับชีวิตคู่ของใครหลายๆคนที่อดทนสู้มาด้วยกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งทางด้านคุณไมค์ภิรมย์พรก็กล่าวอีกว่าเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆที่ได้กลับมาทำงานกับครูสลาอีกครั้ง ซึ่งภาพเก่าๆก็ผุดขึ้นมาเต็มหัวเลย เกือบ สิบห้า ปีที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่จะต้องแยกย้ายกันไปทำ แต่พอมีโอกาสกลับมาร่วมงานกัน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมากๆสำหรับเพลงนี้ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล้า แต่ชื่อเพลงหน้าครูสลาก็ลอยมาแล้ว เป็นเพลงที่เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา พอมาวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันในวันที่พอลืมตาอ้าปากได้ พูดง่ายๆก็คือฝ่ายชายเคยทำผิดพลาดมา แต่ฝ่ายหญิงก็ยังอดทน ประคับประคองจนมาถึงวันนี้ ฝ่ายชายเริ่มสำนึกได้และอยากขอบคุณฝ่ายหญิง ซึ่งตอนผมร้องก็รู้สึกจุกๆนะครับผม เหมือนกับเพราะว่าครูสลาแกใช้คำที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่ก็มีความหมายมาก วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เราจะได้รับชม เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยกันกับเพลงฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล้า